She calls out to the man on the street, "Sir, can you help me?"
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ Beyond the Secret กับดิฉันสิริพรรุ่งสว่างค่ะ รายการที่ให้ความรู้เหนือความลับของจิตวิญญาณของโลกและจักรวาลค่ะ ค่ะ ท่านสามารถนำกลไกนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ และเช่นเคยค่ะ วิทยากรประจำรายการของเราค่ะ ท่านอาจารย์ศาสดาอาริยไมตรีค่ะ ท่านเป็นผู้เป็นจิตวิญญาณแห่งสรรพสิ่งค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับเนื้อหาสาระของวันนี้นะคะ เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะ เรื่องอำนาจแห่งธาตุทั้ง3โลกค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ ขอประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับการถวายตนเป็นบุตรธิดาแห่งฟ้ารุ่นที่ 6 นะคะ ที่โรงแรมมารวยการ์เด้นค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคมนี้นะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ ทุกท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่ 0839216945 และ 0838218881 หรือ 0809599688 ค่ะ ท่านใดนะคะที่เข้าร่วมในพิธีนี้นะคะ จะได้รับการโปรดชะตาชีวิตให้พ้นกรรมค่ะ การเปิดพลังดวงชะตาให้ฟ้าลิขิต การสถาปนาความศักดิ์สิทธิ์ของชื่อสกุลค่ะ การเปิดพลังอำนาจบนใบหน้าค่ะ แห่งความมั่งคั่งค่ะ การเปลี่ยนวิญญาณจากธาตุเหล็กเป็นธาตุทองนะคะ และการปรมาภิเษกจิตวิญญาณสู่การเป็นบุตรธิดาแห่งฟ้านะคะ ค่ะสนใจรีบลงทะเบียนกันเลยนะคะ ค่ะหรือติดตามได้ที่ www.satsada.com ค่ะ ค่าลงทะเบียนคนละ 5,000 บาทค่ะ พิเศษนะคะสำหรับท่านใดที่อบรมแล้วและอยากจะเข้ามาอบรมอีก ลดขึ้นราคาค่ะ 2,500 บาทค่ะ ค่ะ และสำหรับเนื้อหาสาระของวันนี้นะคะ อำนาจแห่งธาตุความรู้ทั้ง3โลกนั้นเป็นอย่างไร เราไปให้อาจารย์ไขความลับนี้ดีกว่าค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ
ครับอำนาจแห่งธาตุรู้นะอำนาจแห่งธาตุรู้นะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ทั้งสามโลก อันประกอบไปด้วยรูปธรรมนะครับและนามธรรมแล้วก็กลไกที่ควบคุมทั้งรูปและนามนะครับก็คือทางกายจิตและวิญญาณนะครับ
ค่ะ
ธาตุรู้ของกายนะครับอันได้กับร่างกายเราเนี่ย ก็ทำงานในระบบอัตโนมัตินะครับไม่ว่าการเจริญเติบโตหรือการกำเนิดนะจากสเปิร์มของชายที่เรียกว่า DNA หรือไข่ของหญิงที่เรียกว่ายีนเนี่ยนะครับเมื่อผสมกันแล้วก็ทำให้เกิดสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์ก็จะสร้างโครงสร้างกระดูกอ่อนเสร็จแล้วก็จะสร้างหัวใจและหัวใจจะเป็นตัวสร้างโครงสร้างของกล้ามเนื้อระบบย่อยระบบหัวสมองแล้วก็อวัยวะภายในทั้งหมดนะครับลำไส้อะไรต่างๆอันนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงครับหมายความว่า
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าธาตุรู้ของเขา
อืม
เขาเรียกว่าพลังแห่งจิตใต้สำนึก
ค่ะ
นะครับตัวพลังแห่งจิตใต้สำนึกนี้เนี่ยเช่นหัวใจทำงานในระบบอัตโนมัติ
อืม
ลำไส้ย่อยโดยอัตโนมัตินะครับปอดทำงานโดยอัตโนมัติอันนี้เป็นธาตุรู้ทางกายที่มีภาษากายแล้วก็มี
ค่ะ อืม
ตัววิญญาณของกายนะครับที่จะเก็บข้อมูลความทรงจำการทำงานให้เกิดการกระทำซ้ำ
ค่ะ อืม
นี่เราเรียกว่า โลกของกาย นะฮะหรือโลกของสสาร
ค่ะ
โลกของสสาร ตอนนี้อันที่สองก็คือ โลกของจิตนะครับ
อืม
โลกของจิตคือได้กับระบบประสาททั้งหมด นะครับระบบประสาททั้งหมด
ค่ะ
ที่ใช้อยู่ในร่างกายสามารถการเห็นการได้ยินการรับรู้มาจากระบบประสาทคือระบบของไฟฟ้าในร่างกายเรา นะครับทั้งสองระบบเนี่ยถ้าทำงานร่วมกันก็จะเรียกว่า โดยการอาศัยกระแสโลหิตเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างระบบประสาทกับระบบเนื้อเยื่อเข้าด้วยกัน ก่อให้เกิดการทำงานผสมผสานกันเราเรียกสิ่งนี้ว่าโลกแห่งจิตหรือโลกแห่งนามธรรมนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายเราจะมีรูปและนามเป็นตัวนี้แต่รูปและนามก็อยู่และดำเนินไปตามโปรแกรมของสัญญาณของชีวิตเราเรียกว่าโลกแห่งวิญญาณ
ค่ะ
ตอนนี้โลกแห่งวิญญาณก็คือไม่ว่ากายกับจิตเนี่ยคิดอะไรโลกกับวิญญาณก็จะบันทึกเอาไว้
อืม
บันทึกแล้วก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลส่งลงมาให้ชีวิตดำเนินไปตามข้อมูล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างคนเราคิดดี วิญญาณก็บันทึกในความข้อมูลที่ดีพอลงมาในกายเราในจิตเราเราก็จะต้องทำดี
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้ถ้าข้อมูลเนี่ยที่เราคิดไม่ดี มันก็ลงข้อมูลไม่ดีมาให้เรา
ค่ะ
จิตเราสมองเราหัวใจก็จะทำงานในสิ่งที่ไม่ดี
อืมอย่างเช่นอาจารย์เคยบอกไว้ว่าคนดีทำชั่วได้ยากและคนชั่วทำดีได้ยาก
ทำดีได้ ดีได้ยากใช่ครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรียกว่ากลไกทางกายก็มีผลต่อจิต
อืม
ก็คือถ้ากายไม่ดีจิตก็จะไม่ดีแต่ถ้าจิตไม่ดีกายก็มีผลเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับอย่างเช่นเราเครียดเราก็ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บในทางกาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงแบ่งออกเป็น3โรค
ค่ะ
ในสามโลกเนี่ยถ้าสามารถรวมกันได้จึงเรียกว่าตรีเอกานุภาพ
อืม
หรือทางหลักของเทวนิยมเราเรียกว่าตรีมูรติ ก็คือมูลฐานทั้งสาม นะฮะอันได้แก่กายจิตและวิญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจอย่างนี้เราก็จะสามารถที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธาตุรู้ของสามโลกนี้ได้ ซึ่ง ในกายเนี่ยก็แบ่งเป็น3อย่าง กายที่เป็นชาย
อืม
กายที่เป็นหญิง
ค่ะ
และกายที่เป็นระหว่างหญิงและชายอยู่ในตัวที่เราเรียกว่าเทยหรือเราเรียกว่าเกย์หรือเราเรียกว่าอะไรก็ตามนะครับคือมันก็จะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ อืม
นะครับถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้มันก็จะเป็นของมันอย่างนี้ เราก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าผิดปกตินะครับ
อืม
คราวนี้ทางจิตใจก็อ่านผิด
ค่ะ
เมื่อกายมันทางฮอร์โมนเนี่ยไม่สมดุลกายก็อ่านผิด
อืม
กายจิตอ่านผิดจิตอ่านผิดจิตก็คือกายเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง
อืม
หรือกายเป็นหญิงแต่ใจเป็นชาย
ค่ะ
คือพวกนี้ก็คือความไม่สมดุลระหว่างกายกับจิต
อืม
ตอนนี้ความไม่สมดุลระหว่างกายกับจิต มันก็ก่อให้เกิดการบันทึกในวิญญาณ เราจึงเรียกโลกนี้ว่าโลกแห่งวิญญาณ
ค่ะ
โลกวิญญาณก็จะสนองตอบต่อความคิดและการกระทำทั้งกายและจิตเสมอ
อืม
นี่แหละครับจึงก่อให้เกิดปัญหาตามมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจกลไกของสิ่งเหล่านี้เราก็จะเข้าไปแก้ไขได้
อืม
ที่เราจะทำให้ทุกอย่างให้กลับคืนสู่ภาวะปกติของมันได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราแยกมาว่า ทางกายก็จะมีในลักษณะของความเจ็บป่วย
ค่ะ
ถ้ากายมีความเจ็บป่วย
อืม
เราก็ปัจจุบันเรารักษาด้วยเคมี
ค่ะ
คือเราเคมีจากธรรมชาติเช่นสมุนไพรเราเรียกว่าเคมีของธรรมชาติ แต่ถ้าเคมีที่เราสังเคราะห์ขึ้น
ค่ะ
เนื่องจากโมเลกุลของมันเนี่ยมันมาจากธรรมชาติเรามาสร้างโมเลกุลเทียม
อืม
เราก็จะทำให้เราพอเพียงกับการบำบัดรักษาโรคของมนุษย์
อืม
เพราะว่า ยามันไม่พอมันก็เลยต้องสังเคราะห์ขึ้นนะครับ
อืม
เราก็กินโมเลกุลสังเคราะห์นี้เข้าไปเพื่อช่วยให้เราดีขึ้น
อืม
เราจึงเรียกเคมีเทอราปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายก็อยู่ในองค์ประกอบอย่างนี้แต่ร่างกายเนี่ยจะเป็นเช่นไรขึ้นอยู่กับภาวะภายนอกเช่นการกิน
อืม
นะฮะการกินการบริโภคต่างๆ
ค่ะ
ธาตุรู้ของสิ่งที่เรากินเข้าไปมันมีผลต่อร่างกาย
อืม
ร่างกายมีผลได้อย่างไรเพราะร่างกายก็มีธาตุรู้อะไรที่ปกติก็จะผลักออกผิดปกติก็จะผลักออกนะครับเช่นอ้วกอาเจียนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของจิตก็คือระบบของกระแสประสาทก็เริ่มอ่านละ
อืม
อะไรที่เข้าไปแล้วผิดปกติก็จะอ่าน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 ไว้หมดเลยนะครับเมื่ออ่านหมดเสร็จแล้วก็สนองตอบต่อข้อมูลที่ได้อ่านไว้ นะครับอันไหนที่เป็นพิษอันไหนที่เป็นคุณนะอันไหนเป็นโทษมันบันทึกหมดแล้วมันจะเก็บความทรงจำ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าอย่างคุณตัวอย่างคุณกินสิ่งนี้ไม่ได้กินหมูไม่ได้ถ้าคุณไปกินคุณก็จะอาเจียน นะฮะคุณกินเนื้อไม่ได้ถ้าคุณไปกินคุณก็อาเจียน
อืม เหมือนไม่เคยกิน
ไม่เคยมันจะเก็บความรู้สึกอันนี้ไว้แล้วมันก็จะตอบสนองต่อการรับรู้ของสมองเรา
อ่า ค่ะ
ว่าสิ่งนี้ไม่ดีพอสิ่งนี้เราคิดว่าไม่ดีร่างกายมันก็จะคิดว่าไม่ดีมันจะผลักดันสิ่งเหล่านี้ออก
อืม อืม
ไอ้นั่นคือโลกทางกายภาพหมดเลยตอนนี้นอกจากใช้กับมนุษย์มันก็ไปสู่สัตว์ไปสู่พืชนะครับ
ค่ะ อืม
ไปสู่สสารทั้งหมดเลย
อืม
จึงเรียกว่าธาตุแท้กับธาตุผสม เพราะธาตุผสมก็คือสองอย่างสองธาตุผสมกัน
อืม
นะครับเอาละ ตอนนี้เราก็จะมีโลกประเภทนี้เรียกว่ากายภาพเราก็จะกลายว่า มีนรก
อืม
นะครับมีนรกที่จะเอากายเราไปลงทุกข์ แล้วก็ นรกแล้วก็มีพิภพแล้วก็สวรรค์
ค่ะ อืม
นี่ทางกาย ทางกายเนี่ย เป็นไปตามจิตวิเคราะห์
อืม
จิตวิเคราะห์ว่าข้อมูลที่มาจิตวิเคราะห์คือโลกของจิตละ
ค่ะ อืม
โลกของจิตก็คือวิเคราะห์ว่ากาย เมื่ออยู่อย่างเงี้ยเมื่อแตกสลายกายนี้จะมีกายทิพย์กายทิพย์ถูกทรมานไปลงนรก
อืม ค่ะ
นะหรือไปขึ้นสวรรค์ เพราะฉะนั้นจิตจะเป็นตัวกำหนดว่าเรามีอยู่ในความคิดเราเมื่อจิตได้บันทึกว่ามี ความมีก็จะเกิดขึ้นกับจิตใจของคนนั้น
อืม
คนนั้นก็จะคิดว่าสวรรค์มีจริงและนรกมีจริง
อืม
เขามีสิทธิ์เลือกได้แต่เขาไม่เลือกเขาเลือกถึงความมี
อืม
เลือกถึงความมีสวรรค์และนรก
ค่ะ
นะครับแล้วก็เลือกถึงการมีพิภพคือว่าจะกลับมาเกิดใหม่
อืม
คือการเวียนว่ายตายเกิดของเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโลกของจิตจะเป็นโลกแห่งจินตนาการ
อืม
เป็นโลกของการสร้างสรรค์และในพฤติกรรมในความคิดและจินตนาการขึ้นมา
อืม
มันก็จะก่อให้เกิดภาวะทางจิตได้
ค่ะ
เราจึงต้องมีจิตบำบัดจิตบำบัดคือพระพุทธเจ้าก็จะอยู่ในกฎของจิตบำบัดว่าให้เราไปพ้นจากความฝันความคิดและจินตนาการนี้
อืม
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้
ค่ะ
เราก็เรียกว่าสิ่งนั้นว่านิพพานถ้าใครสามารถพ้นจากจินตนาการความฝันในบุญในบาป
อืม
ในสวรรค์นรกพิภพได้
อืม
ผู้คนนั้นก็พ้นทุกข์
ค่ะ
พ้นทุกข์พ้นทุกข์เพราะอะไรเพราะตนปราศจากอนาคต
อืม
ความทุกข์เกิดจากอนาคตที่เราคิดว่าอนาคตจะดีกับอนาคตไม่ดี
อืม
ถ้าอนาคตดีเราก็จะมีความสุขถ้าเราคิดว่าอนาคตไม่ดีเราก็จะมีความทุกข์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอนาคตคือบ่อกเกิดแห่งทุกข์และสุข
อืม
ปัจจุบันมันทุกข์แต่เราก็ยังไม่เท่าไหร่แต่เราจะกลัวสิ่งที่ยังไม่เห็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง
อืม ค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งที่มนุษย์กลัว
อืม
มนุษย์คาดการสิ่งใดโอกาสเป็นไปเกิน50คาดว่าจะมีความทุกข์ความทุกข์จะมาแน่นอนเพราะว่าตัวเขียนโปรแกรมไว้เอง
อืม
ถ้าคาดว่ามีความสุขความสุขก็จะมีขึ้นเพราะว่าตัวเขียนโปรแกรมไว้อีกเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเรามีความสุขบางคนก็บอกคุณเพ้อฝัน
อืม
บอกถ้าเผื่อคิดเป็นความทุกข์มนุษย์จะไม่บอกว่าเพ้อฝัน คิดว่ามันจะจริงสำหรับคนที่คิด
อืม
<coughs> อะไรที่เป็นดีเขาจะบอกไอ้นี่เพ้อฝัน
<laughs>
พออะไรที่ไม่ดีเขาบอกไอ้นี่มันจริง
ค่ะ
อนาคตมันเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นระหว่างโลกของรูปธรรมนามธรรมจะถูกบันทึกด้วย คลื่นสัญญาณหรือสนามแม่เหล็กเราเรียกว่าโลกแห่งวิญญาณ
ค่ะ อืม
ทีนี้โลกวิญญาณเนี่ยเป็นตัวสนองตอบต่อความรู้สึกนึกคิดของ รูปและนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยในปฏิจจสมุปบาทก็ได้กล่าวไว้ว่า จากความไม่รู้เนี่ยเราเรียกว่าอวิชชา
อืม
อวิชชาก็คือก่อให้เกิดสังขาร
ค่ะ
สังขารคือการปรุงแต่ง
อืม
สังขารก็ก่อให้เกิด วิญญาณวิญญาณคือการบันทึกและความจำของมัน
อืม
ว่าวิญญาณก็ก่อให้เกิดนามและรูปก็คือกายกับจิต พอนามรูปเสร็จมันก็ก่อให้เกิดสลายตนะคือ จิตที่กระทบรับรู้ได้หัวใจนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีหัวใจมีสลายตนะก็ก่อให้เกิดผัสสะความรู้สึกได้
อืม
จากผัสสะก็ก่อให้เกิดอะไรอ่ะเวทนาคืออารมณ์
อืม
ในการปรุงแต่งของมัน
ค่ะ
เนื่องจากมันมีอะไรไหม ดูดอัดระเบิดคลายสี่ห้อง
อืม
มันก็เลยรวมกันให้เกิดการปรุงแต่ง
ค่ะ
และแต่ละห้องมันทำงานที่แตกต่างกันดูด
อืม
ก็คือราคะโทสะโมหะอะไรเงี้ยนะครับโลภะโทสะโมหะก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
ซึ่งแล้วแต่จะสมมติเรียกสิ่งนั้นว่าอย่างไร
อืม
เอาละเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ลงใจ ลงใจก็ก่อให้เกิดอะไรไหม ตัณหาละสิ
อืม
ตัณหาก็คือความปรารถนาในสิ่งที่ตัวมีอารมณ์นั้น
ค่ะ
ต้องการครอบครองต้องการได้เมื่อมีตัณหาปรารถนามันสิ่งที่จะตามมาคืออุปทานคือการยึดมั่นในสิ่งนั้น
อืม อืม
เมื่อยึดมั่นในสิ่งนั้นความทุกข์ก็มา
ค่ะ
เมื่อยึดมั่นมากๆเข้ามันก็จะสร้างภาวะขึ้นมาเรียกว่าภพ ภพคือแปลว่าภาวะสิ่งแวดล้อมทำทุกอย่างเพื่อครอบครองมัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นภพเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือชาติชาติคือการเกิด
ค่ะ
ชราคือการตั้งอยู่
อืม
มรณะคือการดับไป
อืม
แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่อีกจากความไม่รู้อีก
อืม
นี่จึงเรียกวนเวียนของ11ข้อเนี่ยของปฏิจจสมุปบาทนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นทฤษฎีหรือหัวใจของพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
แต่ความเป็นจริงก็คือว่า ทุกอย่างกลไกทุกอย่างถูกควบคุมด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
แล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเดิมเรียกว่าวิญญาณแต่สมัยนี้ขอเรียกว่าสัญญาณ
อืม
สัญญาณที่ควบคุมไฟ วิญญาณคือตัวรับรู้
ค่ะ
จิตคือตัวส่งหรือระบายออก
อืม
คือความร้อนนึกออกไหมครับเมื่อใดที่คุณพูดเนี่ยคือจิตเมื่อใดคุณได้ยินเนี่ยคือวิญญาณ
อืม
รับฟังและบันทึกแล้วก็ตอบนะครับ แต่กายเป็นตัวรอง